ทรงไหนที่ชอบ
คือแบบ หนูยังไม่แน่ใจว่าเลือกทรงไงแล้วก็อยากให้คุณหมอดูว่าแบบโครงหน้าเนี้ยจะเข้ากับทรง
ก็จะเน้นแบบว่าให้มันดูหวานๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าอาชีพที่ต้องแบบทำการค้าขายเนี่ยบางทีเนี่ยการเจอลูกค้าการที่แบบใบหน้าเราดูหวานเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนในการทำให้สำเร็จได้ครับดูเปรี้ยวๆอย่างนั้นน่ะมันอาจจะไม่เข้ากับสายอาชีพเรา
ค่ะ
นะฮะก็เราจะเน้นเป็น slope แล้วก็ทำให้ปลายจมูกของเราเนี่ยนะครับมีความละมุนนะฮะมากขึ้นก็คือโดยรวมเนี่ยก็คือทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยโหง่วเฮ้งดีขึ้นนั่นเองนะครับ คุณเบล relax relax นะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคุณเบล เป็นไงครับตอนนี้ยังตึงๆอยู่ไหมครับ
ก็มีตึงๆบ้างค่ะ
ตอนนี้ยังตึงๆบ้างนะฮะ น่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับคุณเบล
ไม่ค่ะ
ชิลๆนะครับ ก่อนผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็ได้สอบถามเรื่องทรงนะคุณเบลเนาะ
ค่ะ
ตอนคือวันนี้ไม่มีทรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากให้พี่หมอเนี่ยออกแบบให้รับกับใบหน้าเนาะ ให้รับกับแบบว่าการงาน
ค่ะ
ให้รับกับอาชีพที่คุณเบลทำด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้พี่หมอออกแบบอะไรไปบ้างนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเห็นตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ดูภาพก่อนผ่าตัดนะครับ นี่คือภาพก่อนผ่าตัดของคุณเบลนะครับ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกันนะครับ ที่เราเพิ่งเจอเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วนะฮะ คุณเบลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับ ก็คือว่าพอมีสันจมูกอยู่ระดับหนึ่งแหละครับ แต่วันนี้เราต้องมาเกาๆนิดนึงนะครับ เพื่อทำให้ทรงจมูกของเขาเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่แล้วให้มันดู smooth ขึ้น ให้มันดูแพงขึ้นอะว่างั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ basic นะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ เราก็ต้องจัดการตรงบริเวณฐานจมูกเขาก่อนนะครับ เคสนี้ต้องเน้นหนักๆเลยนะครับ เพราะว่าฐานจมูกเขาเนี่ยก่อนผ่าตัดเนี่ยมีลักษณะเอียงด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะว่าภาพหน้าตรงเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าแกนจมูกเนี่ยเอียงนะครับ ไปทางขวานั่นเองคือตรงนี้นะครับนิ้วที่นิ้วพี่หมอชี้ไว้นะครับ อันนี้คือด้านขวานะฮะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ดูยังไงนะว่าแกนจมูกเอียงไม่เอียง ทุกคนเห็นไหมครับว่าเวลาแสงตกกระทบเนี่ยนะครับจะมีสีขาวสีขาวที่มันเป็นการสะท้อนของแสงนะครับขึ้นมานะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าเส้นดังกล่าวเนี่ยมันจะไล่ไปตั้งแต่บริเวณนี้ฮะมันจะชิดหัวตาด้านซ้ายฮะแล้วก็ไปที่ปลายจมูกด้านขวา เดี๋ยวเรามาชมกันด้วยนะฮะว่าหน้าตรงประมาณนี้แล้วหลังผ่าตัดเนี่ยที่มีอาการบวมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับจะโอเคขนาดไหนตรงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้คือหน้าตรงของคุณเบลนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเทียบกับภาพก่อนผ่าตัดเมื่อกี้นะฮะตอนนี้ครับเวลาแสงไปตกกระทบนะฮะบริเวณจมูกคุณเบลเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นสีขาวเนี่ยนะฮะจะไล่ระดับตั้งแต่บริเวณที่คิ้วเนี่ยบรรจบกันเห็นไหมฮะเห็นตรงนี้ไหมที่เป็นขนคิ้วตรงนี้นะฮะ ไล่มาจนถึงตรงปลายจมูกเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะแล้วก็ตัวคุณเบลเองอ่ะก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเสริมออกมาแล้วเนี่ยมันจะเอียงไหมอันนี้ก็ตอบได้เลยว่าตรงมากๆเลยนะครับนะฮะไม่มีการเอียงไปทิศทางใด ไม่มีการเอ็นไปทิศทางไหนด้วยนะครับ ปีกจมูกของคุณเบลเนี่ยนะครับได้รับการแก้ไขนะครับได้รับการแก้ไข ให้มีลักษณะที่ดูเล็กลงนะครับ เมื่อเทียบก่อนผ่าตัดนะครับ ปีกจมูกเคสนี้อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องแนะนำให้ตัดในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าการแต่งปลายจมูกเนี่ยนะครับ ก็ช่วยลดขนาดปีกจมูก แล้วก็ปลายจมูกคุณเบลได้พอสมควรเลยครับนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปดูด้านขวานิดนึงนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราดูภาพก่อนผ่าตัดไปแล้วนะครับ ทางด้านขวานะครับ ตอนนี้สิ่งที่แก้ไขนะครับ ก็ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายจมูกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงสันจมูกนะครับ หรือบริเวณตรงโคนจมูกนั่นเองนะครับ มุมที่ได้นะครับค่อนข้างที่สอดคล้องกับใบหน้านะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ columella นะฮะมีความยาวมากขึ้น columella นี่คือหยดน้ำนะฮะบางคนจะเข้าใจผิดนะฮะว่าปลายจมูกเราเนี่ยจะงุ้มงุ้มงุ้มอ่ะยิ่งดี ยิ่งงุ้มยิ่งแบบมีหยดน้ำเยอะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำการเขาเรียกว่า clarify ใหม่นะครับว่าหยดน้ำอ่ะก็คือตรงจุดนี้นะครับที่เป็นเยื่อกั้นจมูกนะครับเยื่อกั้นระหว่างรูจมูกทั้งสองข้างเนี่ยนะครับให้มันมีความ smooth มากขึ้นนะครับตอนนี้ครับจมูกของคุณเบลเนี่ยนะครับได้รับการแก้ไขให้มีความยาวมากขึ้นด้วยนะครับดูเส้นสายนะครับดูเส้นสายบริเวณตรงนี้นะนี่ครับบริเวณตรงโคนจมูกคุณเบลนะฮะรับกับบริเวณหน้าผากเวลาลูบไปฮะจะไม่มีการสะดุดนะเห็นไหมฮะเดี๋ยวคุณเบลลองลูบครับว่ามีสะดุดไหม สะดุดไหมครับไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็ดูเป็น
ไม่ ไม่ค่ะ
slope มากๆเลยเพราะว่ามี keyword คำหนึ่งครับก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดวันนี้คุณเบลบอกว่าต้องการทรงที่ดูเป็น slope นะคือคุณเบลไม่มีทรงแต่คุณเบลบอกว่าขอเป็น slope slope ขอเป็นหวานๆถูกต้องไหมฮะนะครับอันนี้ก็ได้ slope ตามที่คุณเบลต้องการแล้วนะครับเพราะว่าตอนเช็คทรงเป็นไงครับเห็นทรงไหมตอนนั้น เห็นอยู่เนาะเห็นว่าเป็น slope ใช่ไหมครับนะฮะเห็นไหมครับว่า slope ที่ได้เนี่ยนะครับเคสนี้ก็คือทำมุมมาสัก125องศาเห็นไหมครับกับบริเวณหน้าผากเพราะว่าหน้าผากคุณเบลเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตรงนี้แล้วจะสังเกตว่าหน้าผากเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับตรงบริเวณโคนจมูกเนี่ยอาจจะต้องทำให้สูงนิดนึงเพื่อให้รับกับหน้าผากนะครับดังนั้นมุมองศาที่ได้เนี่ยอาจจะประมาณสัก125องศาโดยปกติเนี่ยพี่หมอจะชอบประมาณสัก120นะครับแต่ของคุณเบลเนี่ยได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับให้เป็นประมาณ125องศาสังเกตไหมครับว่าแม้องศาที่เพิ่มเติมประมาณ5องศาเนี่ยนะครับมันก็สอดรับนะฮะกับบริเวณหน้าผากความสูงหน้าผากของคุณเบลนะครับแล้วก็ทำให้โหงวเฮ้งใบหน้าคุณเบลเนี่ยนะครับดูสวยแล้วก็ดูเนียนขึ้นด้วยนะครับบริเวณตรงปลายจมูกนะครับนี่ฮะ ปกติทั่วไปพี่หมอจะชอบมุมประมาณสัก90องศาได้นะครับแต่ของคุณเบลเนี่ยอยู่ประมาณสัก85องศานะครับนี่ครับเวลาเราวัดองศานะดูตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะริมฝีปากแล้วก็บริเวณตรงปลายจมูกเห็นไหมครับว่ามุมเนี่ยมันจะไม่ใช่มุมตั้งฉากอย่างที่เราเห็น basic ทั่วไปนะครับเพราะว่าเคสคุณเบลเนี่ยนะครับถ้าเป็นมุมที่ตั้งฉากนะฮะมันจะดูแหงนนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับลงมาอีก5องศาเพื่อทำให้ปลายจมูกของเขาเนี่ยนะครับมีความยาวมากขึ้นแล้วก็รับกับบริเวณริมฝีปากที่ดูสวยอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้ทรงจมูกของเราเนี่ยนะครับสวยงามมากขึ้นแล้วก็ใบหน้าของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้เรามาชมอีกฝั่งหนึ่งของคุณเบลนะครับ ก็คือด้านซ้ายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าทรงจมูกเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน แต่ที่จะแตกต่างกันนะครับ ก็คือว่าบางทีอ่ะบางคนก็ชอบด้านใดด้านหนึ่งมากกว่ากันนะครับ เนื่องจากโครงสร้างกระดูกเราเนี่ยนะฮะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันมีความสูงต่ำแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ วันนี้เรามาชมด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าองศาที่ได้เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณตรงโคนจมูก หรือบริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่พี่หมอแจ้งไว้ แต่ทรงที่ได้เห็นไหมครับว่ามันมีความไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพก่อนผ่าตัดกันนะครับ ว่าด้านซ้ายเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นภาพก่อนผ่าตัดด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดก่อนผ่าตัดนะ ทรงจมูกทั้งขวาและซ้ายก็มีความแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเป็นธรรมดามากเลยนะครับ ที่ซ้ายและขวาหลังผ่าตัดเนี่ยมีความแตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ มีความละมุนมาก ตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเริ่มมีอาการบวมนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ อาการบวมดังกล่าวก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะครับ คุณเบลติดตามมานานไหมครับ
ก็ไม่กี่เดือนค่ะ
ประมาณกี่เดือนได้ครับเนี่ย
ประมาณ5 เดือนได้
5 เดือนแล้วครับอะไรที่ตัดสินใจที่ได้มาทำวันนี้ครับคุณเบล
ใช่ คือฟังจากคุณหมอดีมไลฟ์สดแล้วก็แบบมันมีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยค่ะ
กลัวเจ็บไหมครับเอาจริงๆแล้ว
ก็มีบ้าง
เพราะว่าคนไข้หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากทำจมูกนะ แต่กลัวเจ็บ
อืม
หลายคนจะมีคำถามหลายคนบอกว่าที่เนี่ยมีดมยาสลบไหมนะครับ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำศัลยกรรมเสริมจมูกเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่เล็กมากเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องดมยาสลบ เหมือนแบบสุภาษิตที่บอกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนน่ะนึกออกไหมฮะ เพราะว่าการดมยาสลบนะครับนอกจากจะมีภาวะแทรกซ้อนแล้ว เราไม่ได้เช็คทรงเลยนะ บางทีเหมือนคุยทรงไว้ทรงหนึ่งอ้าวงงเป็นอีกทรงหนึ่งดังนั้นเนี่ยพี่หมอคิดว่าการผ่าตัดที่เราเนี่ยมีสติแต่ว่าไม่เจ็บนะครับ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สำคัญนะฮะพักฟื้นน้อยกว่าด้วยนะครับกลับบ้านก็แบบชิลๆอ่ะไม่ต้องแบบมานอนพักฟื้นเป็นวันอะไรอย่างนี้เนาะดีไหมครับนะฮะมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็สำหรับคนที่แบบอยากทำจมูกแล้วแบบกลัวอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามันไม่เจ็บแล้วก็มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ชิลๆเลยว่างั้นนะครับแล้ววันนี้เป็นไงครับถูกใจกับทรงไหมครับ
ค่ะ ก็ถูกใจค่ะ
โอเคครับบอกได้เลยครับว่าวันเนี้ยหลังทำทันทีนะขนาดมีอาการบวมนิดหน่อยเนี่ยยังสวยขนาดนี้บอกได้เลยว่าพอเข้าทรงนะ สวยมากๆสวยมากกว่านี้แน่นอนนะครับวันนี้พี่หมอขอบคุณคุณเบลมากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับสวยมากๆเลยครับ